สวัสดีครับ อยู่กับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดทุกกระแสข่าวกีฬา โดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าพรีเมียร์ลีกยินดีต้อนรับครับ จามามูเซล่านะครับจอมทัพของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแอบอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกดูสักตั้งหนึ่งนะฮะมูเซล่าเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเก่งเกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้วนะครับตอนนี้สังกัดอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะและเขานี่ยอมรับเลยนะครับว่าไม่ปิดโอกาสนะครับที่จะได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในอนาคตนะครับพร้อมทั้งยังบอกอีกนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับและก็เป็นลีกที่น่าสนใจน่าดึงดูดมากที่สุดในโลกเลยด้วยผมเนี่ยตอนนี้มีสมาธิและรู้สึกสบายใจนะครับที่ยังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่พวกคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับนั่นก็หมายความว่าใครมีเงินมากกว่าก็มาสู่ขอผมได้เลยฮะผมพร้อมเก็บกระเป๋าย้ายไปแล้วเด็กหงยังจำผมได้อยู่ไหมฮะจอร์แดนไอซ์นะครับอดีตปีกดาวรุ่งของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับโหชื่อนี้ไม่ได้ยินตั้งนานเลยนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะย้ายไปร่วมทีมนอกลีกนะครับอย่างเอฟลีดยูไนเต็ดนะครับทีมในเนชั่นแนลลีกแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยน้องไอซ์เพิ่งจะอายุเพียงแค่27 ปีเองนะครับแต่เส้นทางชีวิตพ่อค้าแข้งของเขาเนี่ยก็มาถึงบั้นปลายเสียแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปเส้นทางชีวิตของจอร์แดนไอซ์ให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันนะครับจอร์แดนไอซ์เนี่ยก้าวขึ้นมาจาก academy ของลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธนะครับในปี 2016 ด้วยค่าตัวราวๆ 15 ล้านปอนด์เพียงเท่านั้นเองครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะระหกระเหินนะครับย้ายไปเล่นในลีกตุรกีและก็ได้ย้ายมาอย่างเอฟฟีดยูไนเต็ดอย่างในปัจจุบันนี้เองครับทว่าเนี่ยในช่วง 18 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บหนักนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เลยประสบปัญหาการเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะฮะแล้วกว่าที่จะกลับมาได้นั้นก็นานเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับจอร์แดนไอซ์ด้วยนะครับ ข่าวนี้บอกเลยนะครับว่าจี๊ดใจเด็กผีทุกหมู่เหล่าอย่างแน่นอนครับหลังจากที่ท่านชีคจัสซิมและผองเพื่อนของเขานะครับได้ประกาศถอนตัวในทุกระบบเลยนะครับจากการยื่นเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่รอช้านะครับเพราะเงินเหลือๆครับก็เลยได้ทำการเล็งนะครับที่จะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรอื่นต่อไปกันเลยทีเดียวโดยมีรายชื่อประมาณนี้นะครับหนึ่งก็คืองูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับที่ว่ากันว่าจะมีราคาอยู่ประมาณพันกว่าล้านยูโรเพียงเท่านั้นเองนะครับและถ้าเกิดท่านชีคเอาจริงนะครับบอกเลยว่าได้ไม่ยากครับเพราะว่าตอนนี้อินเตอร์กำลังถังแตกอยู่ด้วยนะครับน่าจะพร้อมขายเต็มแก่แล้วนะครับทั้งนี้นะครับพวกเขาก็ยังหวังที่จะลงทุนกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่อนะครับโดยหวังที่จะปั้นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับให้ปังเหมือนนิวคาสเซิลไปเลยนะครับและถ้าเกิดเวสต์แฮมเล่นตัวไม่ยอมขายนะฮะก็จะ move on ไปเอาท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อเลยเช่นกันครับโอ้โหคนรวยนี่มันดีจริงๆนะครับอยากทำอะไรก็ได้นะครับว่าแต่ว่าไม่สนใจเลี้ยวมาลิเวอร์พูลบ้างเหรอฮะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มาอัปเดตผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรกันหน่อยดีกว่านะครับโดยมีอยู่2คู่นะครับที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้โดยคู่แรกนะครับเป็นสเปนนะครับที่บดเอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ของเออร์ลิงฮาลันด์จอมมารบลูจากแมนซิตี้ไปได้1-0นะครับจากประตูชัยในนาทีที่49นะครับของกาบี้นะฮะส่งผลให้สเปนเนี่ยการันตีผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลยูโร 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือทีมชาติเวลส์ปะทะทีมชาติโครเอเชียนั่นเองครับโดยเป็นทีมชาติเวลส์นะครับที่สามารถบดเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้2-1เลยนะครับโดยมีแฮร์รี่วิลสันนะครับเป็นของดีจากฟูลแลมนะครับจัดการเหมาคนเดียว2ประตูนะครับพาเวลเฉือนโครเอเชียไปได้2-1อย่างสุดมันนั่นเองครับมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของปีศาจแดงแมนยูอีกแล้วครับเพราะว่าจอมทัพคนสำคัญของทีมนะครับอย่างกาเซมิโร่นะครับได้รับบาดเจ็บจากการลงสนามนะครับให้กับทีมชาติบราซิลนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะครับทางแมนยูเนี่ยก็นั่งเฝ้ารอหน้าห้องหมออย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับว่าอาการของพี่บ่าวกาเซมิโร่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับทั้งนี้นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมันเกิดขึ้นในเกมที่ทีมชาติบราซิลนะครับต้องเสมอกับเวเนซุเอลาไปได้1-1นะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยคาเซมิโร่ได้ขอเปลี่ยนตัวออกนะครับในครึ่งหลังนะครับด้วยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับและโกลบอลนะครับสื่อท้องถิ่นของบราซิลนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าข้อเท้าของคาเซมิโร่นั้นมีอาการบวมเป็นอย่างมากซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีส่วนร่วมในเกมที่จะพบกับอุรุกวัยในวันอังคารนี้ด้วยนะครับโดยเขาเนี่ยจะเข้ารับการเช็คอาการอย่างละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โหหนักจริงๆนะครับสำหรับแมนยูฤดูกาลนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเลยฮะนักเตะทยอยเจ็บกันเป็นแถวเลยนะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับเพื่อนรักผีแดงก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับฝากไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆแฟนๆด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า